สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นค่ะพี่จ๋า อี พี ที่สี่แปดสองกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ อี พี แบ่งปันยามเย็น สี่แปดสอง ค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่เป็นพระปกซุ้มร่มโพนะคะพี่จ๋ากรุมหาธาตุค่ะพี่ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นกรุมหาธาตุนะคะพี่จ๋าซุ้มร่มโพกรุมหาธาตุจังหวัดเพชรบูรณ์หมายเลขที่หนึ่งค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สองเป็นพระท่ากระดานค่ะพี่จ๋า ท่ากระดานหมายเลขสองเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่ท่ากระดานหมายเลขสองค่ะ หมายเลขที่สามค่ะพี่จ๋า เออเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ตามนี้เลยนะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ ฉลองสิริราชสมบัตินะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่สามนะคะพี่ หมายเลขสี่เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าทรงม้าค่ะพี่ เหรียญรัชกาลที่ห้าทรงม้าหมายเลขสี่ค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขที่สี่ค่ะ หมายเลขหกเป็นพระผงสุพรรณค่ะพี่ผงสุพรรณเนื้อดำหน้าตามาชัดค่ะ พระผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขห้าค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าผงสุพรรณเบอร์ห้าค่ะ หมายเลขหกเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลไม่ตัดปีกค่ะพี่ หลวงปู่ดุลเก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญไม่ตัดปีกหมายเลขที่หกค่ะ หลวงปู่ดุลจังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทหลวงปู่ดุลหมายเลขหกค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมหล่อโบราณเก่าๆสวยๆเนื้อทองผสมนะคะพี่ รูปหล่อพ่อเดิมเก่าสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะพี่จ๋า รูปหล่อเก่าๆหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขที่แปดค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋าพ่อเงินค่ะพี่ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหมายเลขแปดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋ารูปหล่อพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะคะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทเบอร์แปดค่ะ หมายเลขที่เก้าค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋า หมายเลขเก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระลีลาสองหน้านะคะพี่หลวงพ่อโบยค่ะ เนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะพี่จ๋า พระลีลาหลวงพ่อโบยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่เก้าค่ะ หมายเลขสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่พ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่จ๋ามีตอกโค้ดนะคะพี่หลวงพ่อคูณวัดบันไรค่ะ รุ่นเพชรน้ำเอกค่ะพี่จ๋าด้านหลังเขาเขียนมาแบบนี้นะคะพี่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อคูณสามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขสิบค่ะสิบเอ็ดเป็นพ่อคูณเช่นกันค่ะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพ่อคูณปริสุทโธมาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ๆสามร้อยบาทค่ะพี่หลวงพ่อคูณปีหนึ่งสองเก่าสวยค่ะ ไม่ชัดเจนเอ่อสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะพี่สิบสองเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่จ๋าหน้าตามาชัดเนื้อเก่ามากค่ะพี่ พระกิ่งนะคะพี่จ๋าเป็นกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้นะคะพี่ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยค่ะ พระกิ่งหมายเลขสิบสองค่ะพี่จ๋า แบ่งปันสามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ สิบสามค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรบนเนื้อขาปิ่นโตปีหนึ่งเจ็ดค่ะ เป็นเบาๆนะคะพี่จ๋าเป็นสีคล้ายๆตะกั่วนะคะพี่แต่ว่าเบาๆค่ะเป็นเนื้อขาปิ่นโตค่ะพี่จ๋าสอบถามจากเจ้าของเขามาเขาบอกว่าเป็นเนื้อขาปิ่นโตค่ะพี่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเจริญพรบนสามร้อยบาทเก่าสวยหมายเลขที่สิบสามค่ะ สิบสี่เป็นพระนางพญาค่ะพี่จ๋า นางพญาหมายเลขสิบสี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่พระนางพญานะคะพี่จ๋า แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะนางพญาหมายเลขสิบสี่ค่ะ หมายเลขสิบห้านะคะพี่เป็นเหรียญชินราชนะคะพี่จ๋า เหรียญชินราชเก่าสวยสภาพใช้ค่ะ ชินราชนะคะพี่จ๋าหลังอกเราแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่ หมายเลขที่สิบห้านะคะพี่จ๋าเหรียญชินราชเก่าสวยค่ะ สิบหกค่ะพี่จ๋าเป็นครุฑอาจารย์วรานะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญพญาครุฑนะคะพี่จ๋าอาจารย์วราค่ะพี่ สีทองนะคะพี่จ๋าเป็นสีทองทองค่ะ ด้านหลังตอกโค้ดปีสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบหกนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ สิบเจ็ดเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาค่ะ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อรุ่นสองค่ะพี่ หมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทเหรียญหล่อหลวงพ่อทาเก่าสวยค่ะ สิบแปดเป็นพระปิดตาหลังแบบค่ะพี่ ปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะพี่สาวหมายเลขสิบแปดค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดพระปิดตาหลังแบบค่ะ สิบเก้าเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะพี่พระปิดตาเนื้อผงคุกลักหมายเลขสิบเก้าค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทองค์เล็กเก่าสวยค่ะยี่สิบเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ ปู่ทวดเม็ดแตงหมายเลขยี่สิบค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะพี่จ๋า แบ่งปันสามร้อยบาทปู่ทวดเม็ดแตงด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะหมายเลขที่ยี่สิบ ยี่สิบค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่ออินค่ะพี่จ๋า ปีสองพันห้าร้อยสี่สภาพใช้นะคะพี่ เหรียญหลวงพ่ออินปีสองพันห้าร้อยสี่ค่ะ หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์นะคะพี่จ๋า เก่าสวยสภาพใช้ค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองเป็นพระสมเด็จค่ะ สมเด็จเกศทะลุซุ้มค่ะพี่จ๋าเนื้อมันเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นสมเด็จปกโพค่ะพี่จ๋า ปกโพเนื้อเก่าสวยหมายเลขยี่สิบสามค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสมเด็จปกโพค่ะ ยี่สิบสี่เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่สาเนื้อเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะพี่ หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะคะพี่สา หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สี่แปดสองไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า